สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็มาพบกับบริษัท AM assets นะครับอีกเช่นเคยครับ
ใช่ ครับผม
ใครกำลังมองหาบ้านที่ดิน นะ
ใช่
ในจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องนึกถึง
ครับผม AM Asset
ใช่เมื่อ
อุตรดิตถ์ที่เดียวเท่านั้นครับผม
ใช่ครับเมื่อกี้ผมหลับมาเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกทีอยู่ที่ไหนพี่โย
เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวขออนุญาตด้วย
ลอง
แหมสถานที่มันโล่งๆไม่มีค่อยมีคนอยู่
ครับ
ก็เราอยู่ตอนนี้อยู่ที่ บ้านเกาะดารา
มันเกาะดารา
อำเภอพิชัยครับ
ครับผม
ครับผมก็จะพามาดูบ้านชานเมือง
ครับ
แล้วก็เป็นบ้านสวนครับก็คือข้างหน้าตัวบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นบ้าน
อ่า
บ้านเดี่ยวข้างหลังนี่จะเป็นทำสวนปลูกสวนมะนาว
ครับ
พืชผักสวนครัว
เมื่อกี้แอบเห็นมีโรงจอดรถเรียบร้อยแล้วห้องเก็บของก็มีด้วย
ครับผม ใช่แล้วที่สำคัญนะครับ
ครับ ครับ
บ้านหลังนี้นะครับเฉพาะโปรไลฟ์สดเดือนนี้เท่านั้น
ครับ
ลดทันที 30,000 บาท
โอ้โหมีโปรอีก
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนไหมพี่โย
เราดูรอบๆอยู่
ดูครับว่าถนนนี่ค่อนข้างกว้าง แล้วผมว่าจอดรถสองข้างรถสวนได้อีก
ใช่เดี๋ยวนะครับ
ถนนกว้างมากครับ แล้วดูบรรยากาศครับนะบ้านรอบๆอาชาพาไปดูบ้านหลังสวยๆหน่อยที่อยู่ตรงข้ามของเราหน่อย
ก็ที่เราชมอยู่นะครับเป็น
ดูบรรยากาศกันก่อน
บ้านเดียว
ครับผม
2ชั้น
ครับ
ครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ
ครับผม
เนื้อที่โดยรวมอยู่ที่1ไร่12ตารางวา
ใช่
แบ่งเป็น2โฉนดก็ตัวบ้านจะมีเนื้อที่อยู่1งานแล้วก็ส่วนพื้นที่ด้านหลังของบ้านก็เป็นพื้นที่สวนก็มีอยู่3งานกับ12ตารางวา
ครับผม ครับ สวน ครับผม
ครับผมราคานี้นะครับราคาเพียง1,480,000 บาทแต่
ครับ
เฉพาะโปรเดือนนี้นะครับลดทันทีนะครับเฉพาะเดือนนี้ลดทันที 30,000 บาทเหลือ
ใช่
1,450,000 บาทครับ
ราคานี้พร้อมโอนด้วย
พร้อมโอนนะครับที่สำคัญพร้อมโอน
ครับผม
ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ
ใช่
เป็นหมู่บ้านร่มรื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าออกสะดวก
อ่า ครับ
ถ้าเรามาจาก ถนนพิชัยบ้านแก่ง
อ่า
ก็ห่างจากถนนพิชัยบ้านแก่งนี่ประมาณสัก3กิโล
ครับ
2กิโลครับประมาณนี้ครับ
เข้ามานะเข้ามาในหมู่บ้าน
ใช่เข้าออกได้2ทาง
ตัวหมู่ ครับตัวหมู่บ้านก็เงียบสงบดี
ใช่ก็ที่ตั้งจะอยู่ใกล้กับ
ครับ
วัดบ้านเกาะ
วัดนะเนาะ
แล้วก็ สะพานชุมชนดาราครับผม
ครับผม อ้าว
ก็เดี๋ยว
อธิบายตัวบ้านสักหน่อย
ตัวบ้าน
เข้ามามีรั้วเอารั้วก่อนเลยครับ
ใช่
รั้วนี่เป็นสเตนเลสนะพี่โยง
สแตนเลส
หนูอย่างดีเลยนะ
อย่างดีอย่างดี
สีเงินตัดทอง
ใช่ครับผม
ดูแล้วเบาด้วยดูดิ
เบา
เนี่ยใช้นิ้วเดียวผลักไปเลย ยังไงครับ
เป็นไงครับ
รั้วสเตนเลส
อย่างดี
<laughs> อย่างดี
แหม
ให้ <laughs> มันอยู่ <laughs> ทรงกันด้วยนะดีนะดีเลย
รู้สึกส่งไม่ค่อยดีเดี๋ยวย้ายออกกัน
<laughs>
แหม
ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อย
ครับผม
นะ ช่วงนี้ก็ Facebook ก็ปิดกั้นการมองเห็น
ใช่
นะครับ แต่ถ้ามากับ
ก็
AM assets ครับ รับรองครับ ไม่มีปิดกั้นใดทั้งสิ้น มีข้อมูลมีรายละเอียดของทรัพย์ให้เพียบพร้อม
ใช่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 19 ท่านนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ท่านกำลังชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้
ครับผม
ครับผมบ้านเกาะดาราพิชัยครับผม
พามาชมตัวบ้านก่อนเลยเนาะ
เดี๋ยวเข้ามานะครับเนี่ยจากประตูที่สวยงามแล้วด้านหน้านะครับด้านหน้ายังมี
ครับ ครับ
ไว้สำหรับทำสวน
ทำสวนครับจัดสวนเล็กๆน้อยๆได้
เพื่อความร่มรื่นของหน้าบ้าน
ครับผม
อันนี้
แล้วตัวบ้านก็ครึ่งล่างเป็นปูนเนาะ
ใช่ครับผม
ครึ่งบนเป็นไม้ กำแพงรั้วรอบขอบขอบชิด
ใช่
ในตัวบ้านนะ
ครับ
จะดูครับ
ถือว่าน่าอยู่มากเพราะว่า มันร่มรื่น
ครับแล้วบ้านหลังนี้ ผมว่าขนาดมีคนอยู่นี่ถือว่าสะอาดเรียบร้อยนะใช่ไหม
ใช่ อันนี้บ้านเจ้าของอยู่เองนะครับเดี๋ยวอาจจะ
ครับผม
เข้าไปถ่ายภายในนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเจ้าของยังอยู่
ครับเจ้าของยังอยู่ก็จะเห็น มีพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ยังอยู่เนาะ
ครับผม
ครับผมเอาพาไปดูในตัวบ้านกันเลยดีกว่า มาละ
ในตัวบ้านก็อันไหนพอดีเจอเจ้าของพอดี
ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ในตัวบ้านนะครับก็จะมีหนึ่งห้องน้ำเข้ามาจะเป็นห้องครัวด้านขวามือเนี่ยครับ
ครับ เข้าไปก่อนเลยครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 22 ท่านนะครับที่ท่านดูอยู่ตอนนี้เป็นบ้านเดียว2ชั้น ที่พิชัยนะครับบ้านเกาะดารา
เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องแรกก่อนเลยไหมพี่
ค่ะใช่
ครับ
นี่เข้ามาก็จะเป็นตัวโถงห้องโถงในบ้านนะครับ
ครับผม
ก็ สามารถ รีโนเวทเพิ่มเติมได้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นห้องนอนเขากั้นไว้เป็นห้องนอน
ใช่ใช่ ครับ
ตัวด้านหน้าเป็นห้องนอนกั้นไว้
ประตูเป็นแบบ กระจกนะสไลด์
กระจกครับผม
หน้าต่างก็เป็นบานสไลด์ครับเป็นกระจกเหมือนกัน
สวัสดีคุณชาตรีด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สามารถเข้ามาทักทายได้เสียงเสริงเป็นยังไงนะ
ครับผม
มาทักทายกันได้ ด้านล่างก็จะมีนั่นแหละอย่างเขาบอกก็เป็นห้องนอนที่กั้นไว้แล้ว
เป็นห้องนอนที่กั้นแล้วก็เป็นห้องโถงมีห้องน้ำห้องครัวอยู่
ครับเป็นโถง ครับ ใช่
ก็ ท่านใดก็จริงๆแล้วก็คือสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยหรือว่าท่านใดจะรีโนเวทปรับปรุงให้เข้ากับสไตล์ตัวเองก็
ใช่ใช่ คือ
มันยังทำได้เพราะว่า
มันจะกั้นห้องได้เยอะเนาะ
เขาอะบ้านเขาสูงนะครับ
ใช่ครับ
ยกไว้สูง
ใช่ หรือว่าใครจะทำชั้นล่างเนี่ยให้เป็นห้องรับแขกเลยก็ได้
ครับผม
ฝั่งที่คุณเห็นว่าเป็นห้องนอนตรงเนี้ยห้องเนี้ย ก็เป็นห้องทำงานไปเลยเพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านเนี่ยพอใครไปใครมาคุณจะเห็นหมดตรงนี้เป็นห้องทำงานไปเลย
อ่า ครับผม
หรือจะขายของออนไลน์เก็บของตรงนี้เหมาะ นะ
ใช่ครับ
ทำเป็นออฟฟิศได้เลยครับเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นสองดีกว่า
ชั้นสองก็จะเป็นบ้านเป็นพื้นไม้นะครับพื้นไม้
ครับ
ก็จะ สามารถกั้นเป็นห้องหรือ รีโนเวททำเป็น
ครับ
ที่สำหรับลูกๆไว้ห้องข้างบนก็ได้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นไม้ข้างบนเป็นไม้นะครับ
ก็กั้นได้3ห้องเนาะ
ใช่สามารถกั้นได้3ห้องเลยครับ
3ห้องใหญ่ๆเลยนะ ข้างบนพื้นก็เป็นพื้นไม้
พอดีเนี่ยขอมาเยอะๆนิดนึงเพราะว่าทางเจ้าของเขาเนี่ยก็ เตรียมเก็บของเพราะก็จะไป
หลังใหม่
หลังใหม่
ใช่ ก็เนี่ยครับพร้อมสับที่ว่าจะกั้นห้อง จะทำอะไรดูฝ้านี่ก็คือว่าอย่างดีเลยนะ
ฝ้านี่ก็ทำมาแล้วอย่างดี
เรียบร้อย ครับ
ก็มากั้นห้องนี้นิดหน่อยผมว่าถือว่าคุ้มนะครับกับเนื้อที่
นชาส่องพื้นไม้ให้ด้วย
แล้วก็ตัวบ้าน
พื้นไม้
พื้นไม้ก็แน่นหนาดี
ครับแน่นครับโยไม่
หรือเอาช่างมาเก็บ ถ้าจะทำแบบ
ครับ
ขัดเงาเนาะ
ลงแลกเกอร์
ใช่
AB กระป๋องละ 3,400 บาท ก็เงาแบบว่าหัวแตกหัวแตนเลยผู้หญิงนี่ใส่กระโปรงขึ้นมาไม่ได้เลย
<laughs> ใช่
เงาขนาดนั้น
นี่นะครับข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ครับสภาพเป็นไม้แล้วก็ด้วยเดี๋ยว
<laughs> ครับผม ก็จะมีวิวเอานะชาไปดูวิว
ดูวิว
ครับ
ด้านหลัง
แล้วแถวนี้ค่อนข้างเงียบสงบนะเป็นชุมชน
ครับผม
ถนนที่เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างสะอาดเลยนะผมเข้ามา
ว่าเหมาะมากนะคนที่กำลังอยากจะมีบ้านแล้วก็มีสวนเนี่ยคือมันตอบโจทย์เลยคุณทำสวนหน้าบ้านก็ได้แล้วก็ไปทำสวนครัว
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ พื้นที่ข้างหลังเนี่ยเกือบไร่นะครับ
ครับ
เพราะเฉพาะตัวบ้านเนี่ย100ตารางวาแต่พื้นที่
ต่างงานกว่า ครับ
สำหรับทำการเกษตรเพาะปลูกพืชสวนนี่อยู่ที่312ตารางวา
โอ้โหเยอะ
ถือว่าเยอะมากนะครับ
ครับก็เหมาะสมกับครอบครัวที่อยู่กัน 3-4 คน
ครับผม
ดูแลไหวเพราะจะให้ไปอยู่แบบดูกัน
ครับ
5-6 ไร่เนี่ยโอ้โหเหนื่อยนะ
โอ้โห ช่วงนี้ไม่เน้นทำจำนวนมากครับเดี๋ยวนี้เน้นทำน้อยๆแต่ได้
ครับ
ประโยชน์สูงสุด
ครับเดี๋ยวพี่โยพาไปดูห้องน้ำหน่อยมาได้ไหมครับห้องน้ำ
ครับผม ด้านนี้ครับมันจะเป็นห้องน้ำ
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย โยเปิดไฟหน่อยครับ
ห้องน้ำก็ ปูกระเบื้องอย่างดีนะครับ แยก
มีลายโมเสสตัดด้วยนะ
ครับผม
แยกเปียกแห้ง ไว้แล้ว ก็สวยงามครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูในตัวสวนกันต่อเลยดีกว่านะพี่โย
ครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวให้ดูวิวรอบบ้านหน่อยว่าสภาพบ้านโดยข้างนอกเป็นยังไง
ใช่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 ใครอยากดูตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ
ก็ตัวบ้านนะครับก็จะมีบ้านแล้วก็มีโรงรถ
ดู
ก็คือคุณเนี่ย มีโรงรถคุณไม่ต้องมาสร้างเพิ่มละ
ใช่ใช่
มีห้องเก็บของ
ที่จอดรถนี่โอ้โหกว้างขวางจอดได้2 คัน
ใช่ใช่
แล้วก็มีห้องเก็บของตรงลงรถเลย ครับพาดูในตัวบ้าน
ก็พื้นที่ยังเหลือเยอะมากครับสามารถขยาย
ใช่
เนี่ยขยายจะเพิ่มเติมเป็น ที่สำหรับใช้สอย
ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็ได้อยู่
รอบบ้านก็เทปูนเดินได้รอบเลยนะ
ใช่ จะเอาศาลาไอ้ที่ ศาลาเล็กๆนะมาตั้งเล่นก็ได้ตรงนี้ก็ได้อยู่
ใช่ใช่ ครับผม
ครับ
แล้วพาเข้าสวนกันดีกว่า
อันนี้ดูสวนครับร่มรื่นมากสวนค่อนข้างจะสะอาดเรียบร้อยดินดีมากครับขอบอกเลยว่า
ไฮไลท์บ้านนี้เลย ใช่ครับ โอ้แถวนี้ดินดีครับไม่ต้องกลัว
ดินดีมาก
อยู่แถวไหนครับพี่โย
ตรงนี้นะครับอยู่ที่บ้านเกาะดารานะครับอำเภอพิชัย
ครับผม ครับ
อยู่เส้นถนน พิชัยบ้านแก่งครับ
ครับผม
ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดบ้านเกาะครับหาไม่ยากครับหาง่ายเข้ามาจากถนนหลักนี่แค่2
ฮะ
กิโลครึ่งครับ
ครับผม
ง่ายมาก
ก็เนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ไหนครับพี่โย
เนื้อที่ทั้งหมดครับรวมนะครับเป็น2โฉนดรวมอยู่ที่1ไร่12ตารางวา
ครับผม
ราคาเพียง 1,450,000 บาท จากราคา 1,480,000 บาท
ใช่ครับ
เฉพาะโปรเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
เดือนนี้เดือนนั้นลดไปเลย30,000
ลดไปเลย 30,000 เหลือ
โอ้โห
1,450,000 บาท
แล้วผมว่าถูกมากเลย
แล้วก็ที่สำคัญ ราคาพร้อมโอน
ครับ
แล้วคุณดูนะครับต้นไม้โตทุกต้นนะครับ
ใช่ใช่พร้อมเขาเรียกว่าพร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตเลย
เขาให้นะครับ
อ่า
มีสวนมะนาวมะม่วง
มะม่วงมะนาว
คือ ค
มะยมุ
ณมาคุณก็มาเก็บได้เลย <laughs> ไม่ต้องมาปลูกเพราะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์เพราะว่าห่างจากแม่น้ำนิดเดียวเอง
ใช่ใช่ นะ เลยไปหน่อยก็ไม่น้ำมันเนาะพี่โยเนาะ
ใช่ใช่เนี่ย มะนาวก็ออกผลเก็บเกี่ยวได้ มีทั้ง พุทรา กล้วย
ครับ
ก็มีไผ่
เดี๋ยวเราพาไปดูสุดที่เลยไหมพี่โย
ครับผม
ไหนๆก็ไหนๆละ
แล้วที่สำคัญนะครับ แนวเขต
ชัดเจน
ค่อนข้างชัดเจนครับ
อุ้ยในแคปชัดเจนเลยดีกว่าเพราะว่าเขามี
จะมีหลัก
ล้อมรั้วกันเรียบร้อย
ครับผม
กั้นไว้อย่างดีครับ แล้วสังคมแถวเนี้ยผมบอกว่าโอ้โหน่าอยู่เงียบสงบนะฮะ
ใช่ ก็ใครที่กำลังมองหาบ้านสวนนะอยากมีสวนนะครับ
เงียบสงบมาก ใช่ใช่
ตรงนี้เลยไม่ต้องไปปลูกแล้วไม่ต้องไปซื้อต้นไม้ช่วงนี้ต้นไม้แพงด้วย
ครับผม ใช่
ต้นมะนาวนะครับต้นมะนาวต้นประมาณสัก เมตรหนึ่ง
อ่า ครับผม
150 บาท
โอ้แล้วอย่างเงี้ยมันเท่าไหร่อะ
150 บาทต้นเมตรหนึ่งนะครับมาปลูกประมาณสัก2 ปีอ่ะ
เราเทียบเลยตอนนี้มันขนาดไหนนะพี่โอ
ผมสูง 170อ่ะ
โอ้โห
เนี่ย มะนาวขนาดนี้ที่ผมซื้อมานะครับ
150
150 บาท
ตอนนี้ขนาดไหน
ตอนนี้ก็คงจะตีมูลค่า
<laughs> เอ้ยมีลงมีลูกด้วยพี่โอเนี่ย
ใช่
พร้อมเก็บเกี่ยว
ก็คือเก็บได้เลย
เนี่ยซูมไปที่ลูก
น่าจะเป็นมะนาวพันธุ์เฮียติ
เหรอโอ้โหเรารู้ขนาดนั้นเลยพี่โอ
เปลือกหนา ใช่ครับผมเป็นมะนาวพันธุ์เฮียติจะทนโรคมะนาวพันธุ์นี้นะครับทนโรค
มีร่วงๆอยู่ก็มีนะเดี๋ยวเราเก็บไปทำ
ครับผม
ต้มยำคืนนี้ไหม นะ
<laughs> จัดซะหน่อย
<laughs> สักหน่อยนะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะ
ครับ
มีมะปราง มีขนุน
ถึงว่ามีขนุนอยู่ข้างหน้าแสดงว่ามาจากต้นนี้แน่เลยนะพี่โย
ใช่
เห็นตรงข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวนี่
โอ้ย
แล้วขนุนไม่ใช่คือพันธุ์อย่างดีนะครับ
เอา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูดีๆก่อน <laughs> ผมไม่ใช่ที่ว่าเอาลิ้นสัมผัส <laughs> เลียก่อน
<laughs> สัมผัสวิญญาณแหละ
นี่ขนุน
โห ลูกนี่ใหญ่กว่าหัวพี่โย
เนี่ย
โอ้โห
ฝ่ามือผมเลยเนี่ย
โอ้โห
ถ้าคุณไม่ปลูกอะ โอ้โห 2-3 ปีอะ
โอ้โหแล้วลูกดกมากอะนะพี่โยดูความอุดมสมบูรณ์
ถือว่าคุ้มมากอะ
ของที่เนี่ย ใช่
เนี่ยข้างหลังเนี่ยครับ คือมีหน่อไม้ให้เก็บได้
ใช่ใช่ ก็ซื้อไปคือพร้อมทุกอย่างนะไม่ต้องรอเวลา
ใช่ ถือว่าราคานี่แบบ โอ้
ถูกเนาะ
กับเนื้อที่1 ไร่นะ
อ่ะ
แล้วบ้านพร้อมเข้าอยู่นะแค่คุณมาเก็บกวาด
ครับ
นิดหน่อยหรือถ้ามีงบเหลือก็รีโนเวท
กั้นห้องหน่อยผมแค่กั้นห้องหน่อย
ใช่
แค่นั้นแหละ พอเลย
คุณวิรายุทธบอกแนะนำหน่อยครับ
ครับผมก็ที่แปลงนี้นะครับอยู่ที่
ครับผม
บ้านเกาะดาราพิชัย
อ่า ครับผม
ครับผมตั้งอยู่กับใกล้วัดบ้านเกาะเลยครับ
ครับอุ้ย
ใกล้กับ สะพานดารานะครับ
ใช่ ก็เดินทางสะดวกสบายครับ
ใช่ครับผม
ครับเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่
1 ไร่
1 ไร่ 12 ตารางวาครับ
12 ตารางวา
เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ
อ๋อดูบรรยากาศที่ครับ
ใคร สนใจนะครับ ก็ พร้อมนี่ผมว่าจัดได้เลย เราเอาแต่ของดีๆถูกๆมาขายให้ท่านเสมอ <laughs> เอาไปตรงจะจบตรงลงรถไหมเผื่อบางท่านมาไม่ทันนะ
ใช่ครับผม ได้ ใช่บางท่านอาจจะไม่เห็น
มาไม่ทันเดี๋ยวเราเดินไปเนี่ยแต่เราจะเห็นไหมไอ้ที่เป็น หลังคาสีน้ำเงินกับหลังคาสีแดงนั่นคือตัวบ้านเราสีเขียวไม่ใช่ครับสีเขียวนี่คือเป็นเพื่อนบ้าน
ใช่
แล้วก็ทั้งหมดรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยแล้ว
คือ บ้านที่ตั้งอยู่อะถือว่าแบบ พอดีเลยอะ กับตัวที่ดินอะ
ครับผม
เขาแบ่งไว้พอดีเลยข้างหลังเป็นสวน ดินดีมาก
ครับผม
เพลินเลยถ้าเกิดใครชอบปลูกต้นไม้เนี่ยผมว่ายิ่งแบบว่า
นะ
มาสร้างโรงเรือนน่ะที่แบบคนที่มีต้นไม้เยอะๆอยากได้ที่อ่ะแล้วก็น้ำอุดมสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
คุณมาทำโรงเรือนเพาะต้นไม้ด่างหรือต้นไม้
ที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
เพาะขาย
มีคอมเมนต์ถามมา
ที่
ที่ตรงนี้เนื้อที่1ไร่12ตารางวาครับใช่ไหมใช่คำถามนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ้าวนี่มาเรามาดูลงจอดรถเลยดีกว่า
โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง36ท่านนะครับ
ครับผมนี่ลงจอดรถพี่โย ไงจอดรถทนรถไถได้หมดนะพี่โยนะ
ครับผม ทำไว้ โอ้โหคุณลงจอดรถตอนนี้นะ ถ้าคุณไปซื้อเหล็กตอนนี้นะ
ไปดูเหล็กก่อนดูเหล็กว่าเขาโอ้โหเหล็กหักเลย
คุณดูเหล็กก่อนเหล็กลงรถคุณดูเหล็กก่อน
โอ้ยเขาให้อย่าง
ถ้าคุณไปทำนะครับ
โอ้
ผมว่าเหยียบ เกือบแสนนะ เทพื้นด้วยนะ
เทพื้นอย่างหนัก
เพราะว่าเหล็กตอนนี้แพงมาก
คือ ต้องพูดอย่างนี้ว่า ไอ้ ถ้าดูนะว่าบ้านเขาดีไหมอะไรดีไหมให้ดูจากเนี่ย เหล็กดูจากอะไรที่เขาใช้ดูเหล็กดิแล้วก็ดูโครงถักที่เขาให้ ที่จริงเอาพูดตรงๆนะ
มันไม่จำเป็นก็ได้
ไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ถ้าตามวิศวะนะคือไม่จำเป็นต้องขนาดนี้
ใช่ โอ้โห มันคือไม่จำเป็นอะอันนี้แบบ
แต่อันนี้เจ้าของเขาแบบ
โอ้อลังการเลยอะ
เขาเรียกว่า จัดเต็ม
ขอทราบราคาหน่อยครับ
ก็ราคานี้ครับปกติราคาที่เจ้าของเปิดขายมาเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ 1,480,000 บาท
ใช่
แต่สำหรับโปรเดือนนี้นะครับ
เดือนนี้พฤศจิกา
ใช่ทางเจ้าของโทรมาบอกเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวเฉพาะเดือนนี้ตอนรับวันลอยกระทงว่างั้นนะ
ครับ
ลดไปเลย 30,000 บาท
โอ้โห
พร้อม
พร้อมโอน
ใช่โอ้โห
ตายแล้ว เอาว่าแค่บ้านก็สร้างไม่ได้แล้ว
ผมว่า <laughs> ถ้าใคร มองหานะหรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะ
ครับ
ฝากสะกิดบอกเพื่อนก็ได้
เออ
ญาติพี่น้องก็ได้
ไป
ผมว่า น่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่
มันหาไม่ได้ครับ
มันหาไม่ได้มันหาไม่ได้
มันทั้งที่ทั้งบ้านมันก็สุดคุ้มแล้วว่าบ้านก็2 ชั้นอะ
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดไปสร้างบ้านเปล่าๆนี่ก็โอ้โหก็ไม่ได้ละ
อ่ะ
เนี่ยก็มีมะพร้าวน้ำหอมละลงไว้ละมะพร้าวน้ำหอม
มาทางนี้ ใช่
ก็คือแหม
คือครบจบทีเดียว
มีครบทุกอย่าง
นี่ลงรถ
เนี่ยลงรถ
นะ มีดันชีตมีห้องเก็บของเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญนะ
เนี่ยมีห้องเก็บของ
จอดรถได้2 คัน
ใช่
มีห้องเก็บของให้ด้วยคุณทำการเกษตรหรืออะไรก็ไปเก็บในนี้ปุ๋ยเป๋ย
เครื่อง
ยา
พ่นน้ำพ่นยาปั๊มน้ำ
ใช่ใช่
ก็ได้หมด
ครับ
ดูสิครับพื้นที่เขาจะเน้นตัวบ้านนะครับรอบบ้านที่สะอาดไม่เลอะเทอะเพราะเขาเทปูนหมดเลย
ดู ถ้าแค่ถ้าเทปูนพี่โอว่าอะไรรอบบ้าน
ใช่ครับผม
เยอะนะ หรือว่าเลอะนี่จับเหลี่ยมอะไรอย่างดีนะดูนะสันคมปิด
ถือว่าแบบคุ้มมากอะสำหรับผมนะแค่คุณเข้าประตูบ้านมาเนี่ยรั้วก็เป็นอันลอยละ
ขนุนนี่ในขนุนที่บอก
เนี่ยในขนนที่บอกเนี่ย
พร้อม
พร้อมหมดอะคือพร้อมอะ
พร้อม
ก็คือถ้าคุณไม่พร้อมนะคุณเข้ามาหาเรา
ครับ ใช่ใช่ใช่
มาคุยกับเราก่อน
ครับ
ไม่ต้องกลัวฉันไม่พร้อมฉันไงแล้วที่สำคัญนะ
อ่า
ตอนนี้เดี๋ยวธอส.เขาจะมีโปร
อ่าฮะ ครับ
100% ใช่
LTV กู้ได้ 100% เต็ม ปกตินะบางมันต้องเป็นบางอาชีพเนาะ
ใช่ครับผม
อาชีพเฉพาะส่วนใหญ่จะกู้ได้100นะครับตอนนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว
ปลดล็อก ใช่
กู้ได้ 100% นะครับคุณไม่ต้องควักเงินเพิ่มเลย นะ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าบ้านหลังนี้นี่โอ้ยน่าอยู่มากๆเราขนาดเรามาเรายังอยากมาอยู่เองเลยนะ
เมื่อก่อนนี้แบบเอ้ยอาชีพ แม่คงแม่ค้าหรืออาชีพอื่นเอ้ยเดี๋ยวมันจะได้ 70-80% อันนี้เดี๋ยวเขาปลดล็อก
ครับ ร้อยเลย
จัดไป 100% เลย
ใช่
แล้วที่สำคัญช่วงนี้นะครับดอกเบี้ยบ้านเนี่ยเรื่องบ้านเนี่ยถูกมากๆ
ครับ ถูกมากๆครับใช่ คือผมบอกเลยว่า คนจะมองว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะกับการลงทุนหรือไม่อะไรผมบอกเลยว่าช่วงเนี้ยมันเหมาะกับการลงทุนกับการซื้อบ้านมากเพราะว่าคุณคิดดูดิดอกเบี้ยเนี่ย มันจะมีไม่ถูกขนาดเนี้ย
ครับผม เป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสสำคัญมากนะที่ใครกำลังมองเลงว่าจะซื้อบ้าน
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
ในช่วงนี้ผมว่าเป็นช่วงแบบ ประโยชน์สำหรับผู้ซื้อ
ครับ
ถือว่าได้ถูก
ก็ไปประชุมมา ของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย วันที่1 ธันวาเนี่ย
ครับผม
เปิดทุกระบบ
อ๋อ
รวมทั้งผับด้วยนะ
โอ้โห
คือเปิดหมดเลยทุกระบบ คือผมว่าเราต้องอยู่ให้ได้กับโควิดนะ
ครับผม
คุณไม่ต้องกลัวละเรื่องโควิดผมว่าปีหน้าเนี่ยเอาอยู่ละ
ใช่ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง40ท่านนะครับ
ครับผม
ถ้าท่านเข้ามาชม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ครับ
กลับไปดู
ต้องรีบกลับไปดูเลย
ย้อนหลังได้เดี๋ยวจะมีในช่อง
ครับ
YouTube
เพราะว่าตอนนี้ อย่างที่บอกเดือนนี้หลังนี้มีโปรโมชั่น
ครับผม
ลดทันที 30,000 บาทเฉพาะเดือนพฤศจิกาปี 2564 เท่านั้นนะครับ
64เท่านั้น ครับผม
หลังนี้พร้อมโอนนะฮะแล้วก็ โอ้โหพร้อมเสร็จสับเนาะมาอยู่
ใช่
ถ้าเขาล็อกดาวน์เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยเดินเข้าไปหลังสวนเนี่ย
หนึ่ง
หากินได้สบาย
ครับผม
กล้วยมีหน่อไม้มี
กล้วยมีหน่อไม้มี
มะนาวมี
มะนาวมีพริกมี
พริกมี
ข่าตะไคร้ครบ
โอ้โหครบ
คือแบบโห
แล้วดินนี่ดำเป็ดเลยนะ
มันหาไม่ได้จริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำอุดมสมบูรณ์ไฟฟ้า
ครับ ครับ
คือบ้านนี้มันลงตัวมากๆเลย
แล้วเพื่อนบ้านก็โอ้โหดีด้วย
ใช่
ถนนหนทางดีครับ
ครับผม
ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาทางบริษัท AM assets ได้เลยครับ
ครับ
ที่เบอร์โทรครับพี่โย
055 441 456 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ
ครับ ครับผม ครับ
089 215 0222 ครับผม
อ่า ศูนย์ ครับผม
ก็สามารถติดต่อได้ตลอดทุกช่องทาง
ครับผม
แล้วก็มี LINE แอด
อ่า
ของ AM อันนี้ก็มาใหม่
มาใหม่เนาะอันเนี้ย มาใหม่
ก็เป็น LINE Office ก็คือ สามารถเข้าไปแอดแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีโพสต์
ใช่
เกี่ยวกับ บ้านเรื่องที่ดินหรือเรื่อง
ใช่ใช่
ดอกเบี้ยเรื่องการกู้แต่ละแบงก์ก็จะมี
ครับ เราอัปเดตให้ทุกวัน
ครับผมก็จะมีทุกวัน
นะ มีทุกวันเลย
ข่าวสาร ก็คืออย่างน้อยครับผมว่ามันจะสำคัญหรือไม่สำคัญแต่บางทีอ่ะ บังเอิญเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
เราไปบอกเพื่อนได้ไปบอกใครได้จุดเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยเราได้รู้
ครับผม ใช่ อ่า
ว่าเฮ้ย โอ้ยที่ตรงนี้เหรอมันขายเท่านี้เนาะ
อ่า
ที่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนาะทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดครับ
เป็นประโยชน์หมดอะเป็นประโยชน์หมด ครับผม
ก็
ก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ติดตามเราได้ในทางของ
ใช่ครับผม
Facebook ที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับหรือว่าจะในเพจนะครับ
ครับ
พิมพ์ว่า A Message ภาษาอังกฤษก็นั่นก็จะเป็นเพจไปกด
ครับผม
ไลค์ไปกด Follow เราได้เลยนะครับ
ก็เดี๋ยวคำถามที่ถามมานะครับในคอมเมนต์เดี๋ยวทางแอดมิน
ก็จะไปตอบอีก
ของเรา จะเข้าไปตอบแล้วก็จะ ลงรายละเอียดภาพมุม่สูง
ใช มีภาพจากโดรนด้วย
โดรน
ครับ
ให้ดูมุมสูงว่าเขตแนวแปลงที่ดินน่ะ เป็นรูปลักษณะแบบไหนครับผม
ใช่ใช่ใช่ชัดเจนชัดเจนแน่นอน
ที่ดินแปลงนี้บอกได้เลยเป็นรูปถุงเงิน
ใช่ใช่ใช่
สวยเก็บเงินเก็บทอง
ครับ เอาจริง ๆ คนจีนชอบนะ
ใช่
คือถามว่าหน้าแคบไหมหน้าไม่แคบนะ แต่หลังบานไปอีก
อ่า ใช่
หน้ากว้างหลังบานด้วย
ครับผม
<laughs> ก็เหมาะมากๆครับแล้วช่องทางการติดตามครับ ตอนนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับครับสวัสดีครับโอ้โห
มาก ๆที่ว่าไป กด Subscribe ใน YouTube เราตอนนี้ผู้ติดตาม
อ่า
2,000 คนแล้ว
โอ้โห
เป้าต่อไปจะ 3,000 4,000 แล้วครับ
ขนลุกเลย โอ้โห
เป้าต่อไปเราพยายามจะให้ 3,000 นะ
ใช่
ก่อนวันวาเลนไทน์
ครับผม
<laughs> ก็ช่วยใครยังไม่ไป Subscribe ไป
อ่า
sub ซะนะครับ
ก็ฝากหน่อยเนาะครับผมก็
ใช่ครับเพราะว่าหลายท่านนะเขาเรียกว่าอะไรได้ประโยชน์ได้ความรู้แล้วได้ทรัพย์ดีๆ
อ่า
จาก
ใช
ใน่ช่อง YouTube ของเราครับ โอเค
เพราะว่าถ้าท่านติดตามเนี่ยเรื่องที่ดิน
ครับ
เรื่องบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆอ่ะ
โอ้
เพราะเราอ่ะเป็นตัวแทนเป็นหนึ่งเดียวในอุตรดิตถ์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับผมท่านสามารถเข้าไปดูได้ไปสอบถามได้หรือติดตามก็คือขอให้ติดตามไว้เดี๋ยวจะมีข่าวสารอะไรมาวันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์กับข่าวนี้แต่
ครับผม อ่า ใช่ ครับ
วันหน้า
ครับ
มันอาจจะมีเพราะว่าเราบางทีเราก็อัพเรื่องเกี่ยวกับสาระสำคัญการสร้างบ้านการถมดินที่เป็นปัญหาอยู่แล้วก็
ใช่ ครับผม อ่าใช่
มันก็จะมีเกร็ดความรู้ที่ค่อยๆเข้าไปบางทีมันผ่านเจอแล้วก็กลับไปดูได้
ใช่ ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะ
ก็
พวกเราสองคนนะ
ใช่
บริษัทเอเมเซครับ ต้องขอ ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่เลยนะครับ
ใช่
ก็สำหรับวันนี้ครับ เราสองคนลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ